วันนี้เรามาดูการเปิดปิดมือถือ Samsung กรณีปุ่มเปิดพังกันนะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดพัง ไม่สามารถกดใช้งานได้เลย ตัวนี้เป็น J7 Prime นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสวิตช์ก็ต้องได้ยกจอเนาะ ดังนั้นนะครับ ถ้าไหนที่ไม่อยากเปลี่ยนก็ดูวิธีการเปิดทำยังไง ขั้นแรกเอาสายชาร์จเสียบกับคอมนะครับทำไมต้องเสียบกับคอม เสียบกับปลั๊กได้ไหม เสียบกับปลั๊กไม่ได้นะครับ ที่เราต้องใช้คอม เนื่องจากว่าคอมเนี่ยมีระบบการส่งถ่ายข้อมูล จะใช้โหมดนี้เป็นตัวช่วยนะครับ แต่ว่าการทำเนี่ยเราไม่ได้ใช้โปรแกรมสั่งนะ แค่เอาคอมมาช่วยในการส่งกระแสไฟแล้วก็สายสัญญาณเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ขั้นแรกก็ลองเสียบสายชาร์จดูว่า ตัวมือถือเราเนี่ยเจอกับคอมไหมนะครับ ถ้ามันเจอมันก็จะขึ้นชาร์จปกติใช่ไหม ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เวลาเราเสียบสายชาร์จก็จะขึ้นชาร์จปกติแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าตอนนี้สามารถชาร์จได้แบบนี้แสดงว่าก้นชาร์จโอเคนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเปิดครับ ก็ขั้นแรกถอดสายออกก่อนนะครับ ถอดสายออกก่อน นะครับ ถอดสายออกให้เรียบร้อย จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเสียบสายแล้วกดปุ่มลดเสียงกับปุ่มกลางอย่างรวดเร็วนะ ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงแช่นะครับ จะขึ้นลักษณะหน้านี้ หลังจากขึ้นหน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการให้เราทำการถอดสายเลยทีนี้ จากนั้นให้ทำการกดปุ่มลดเสียงแช่นะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่กดปุ่มครั้งเดียวนะ กดครั้งเดียวปุ๊บจะ restart เลย แต่ถ้าเป็นมือถือรุ่นเก่าแบบนี้จำเป็นต้องได้กดแช่นะครับ พอกดแช่ปุ๊บจะขึ้นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ถอดสายออกเนี่ย มันจะขึ้นชาร์จเหมือนเดิมนะ ดังนั้นต้องถอดสายนะครับ ตอนที่เรากดปุ่มลดเสียงแช่เนี่ย นะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่มัน reboot ขึ้นมาแล้วก็จะใช้งานได้ปกติ นะครับ ทีนี้บางท่านบอกว่าในกรณีเราจะปิดเราจะทำยังไงทีนี้ ถ้าปิดหรือ restart เครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในกรณีที่ปุ่มเปิดพังแล้ว เราจะ restart หรือปิดเครื่องเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับ เราจะไปใช้โหมดช่วยเหลือนะครับ ขั้นแรกเลยไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะ แตะเข้าไปที่ตั้งค่า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่าการช่วยเหลือ นะครับ เนี่ยการช่วยเหลือและเข้าถึงประมาณเนี้ยนะเนี่ยการช่วยเหลือ การเข้าถึงนะครับ แตะเข้าไป โอเคนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูให้เราเลือกอีกนะครับ ให้เรามองหาคำว่าเมนูการโต้ตอบนะ สักครู่นะครับ เนี่ยครับ ความช่วยเหลือและการโต้ตอบนะครับ แตะเข้ามา พอแตะเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นเมนูบนสุดเห็นไหมเมนูช่วยเหลือครับ แตะเข้าไปเลย การแตะคือการเปิดใช้งาน พอแตะเปิดใช้งานปุ๊บจะเห็นปุ่มลอยลักษณะเหมือนกับ iPhone เลยครับทีนี้ จากนั้นนะครับ เราจะทำการสั่งเปิดหรือสั่งปิดหรือสั่ง reboot นะก็แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปเราจะเห็นเมนูช่วยเหลือโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เราอยากกดปุ่ม Home หรืออะไรก็ว่าไป ทีนี้ให้เลื่อนมาอีกหน้าหนึ่งครับ มันจะมีเห็นไหมตัวเลือกโทรศัพท์นะครับ แตะเข้าไป มันจะมีลักษณะคำสั่ง restart ปิดเครื่องเหมือนกับเรากดปุ่มเปิดแช่เลยเห็นไหม แล้วก็ทำการสั่ง restart ได้ เนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องปุ่มเปิดปิดพังเนาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากแชร์นะ ความรู้ดีๆตรงนี้จะได้ช่วยไป ส่งต่อไปยังท่านที่ติดปัญหาเหมือนกันนะครับ ที่ไม่สามารถใช้งานปุ่มเปิดปิดได้สำหรับมือถือ Samsung เนาะ ส่วนมือถือรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะวางคลิปแนะนำไว้ใต้คลิปนี้นะ ท่านก็ดูแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ oppo มือถือ vivo มือถือ realme มือถือ Huawei นะครับ มือถือ xiaomi อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เราสามารถสั่ง เปิดโดยที่ไม่ต้องใช้ปุ่มแบบนี้ได้ แต่วิธีก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไหนที่ดูแล้วก็ฝากกดแชร์นะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ความรู้ ขอบคุณครับ